สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนฝัน168นะคะ วันนี้ก็พามาสวนนะคะ
ถ้วยเต็มเลยนะคะ โอ้ลืมมาถุง เดี๋ยวไปเอาถุงมือก่อน ขี้ยางก่อน หลุมแบบนี้เลย เวลาเราแกะมันจะมีไม้นะคะ ไม้แงะ แต่ ไม่ใช่ไม้แงะ เล็กงัดอยู่ใส่ดิ เล็กงัดไม่บ่ ให้ยืมนะ อยู่ใส่ เล็กงัดอยู่ใส่เดี๋ยว สาธิตการแงะ เดี๋ยว อันนี้นะคะคืออุปกรณ์ นี่ก็คือเหล็กแงะ เหล็กแงะยางจะเป็นแบบนี้ มีด้ามจับ ตะขอจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ถังใส่ ถุงมือ อันนี้เป็นสวน ที่น้องสาวกับน้องเขยเป็นคนกรีดนะคะ เรามา ช่วยเขาแงะนะคะ มาแบบนี้นะคะ แล้วก็ แงะแบบนี้นะคะออกมา เทน้ำมันออกค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เอาใส่ลงไปในถังนี้ นี่ตัวที่สองเป็นแบบนี้นะคะ ออกมา เป็นถ้วยน้ำยาง ตัวนี้จะไม่บอลนะคะ เพราะว่าอาจจะไหลน้อยมั้งคะ แล้วก็ดึงออกเนี่ย ดึงออกจากกับ เขาเรียกกระบะ ถ้วยยางนะคะ ถ้วยขี้ยางค่ะ อันนี้เขาเรียกยางก้อนนะคะ ได้แล้วสองก้อน ยางก้อน ถ้วยที่สาม ยางก้อน นี่มันหนักนะคะ ขอวาง เป็นบอลเลยค่ะ ดู อันนี้แงะยากหน่อย อันนี้มันจะเป็นบอลแบบ บอลลูกกลมๆอย่างเงี้ยนะคะ เวลาเราเงี้ยเราต้องใช้ตะขอนี่ดึงนี้นะคะ ใช้แรงดึงเยอะอยู่นะคะ ดูลักษณะ นี่นะคะ พอดึงออกมาแล้วได้แบบนี้ เอามาใส่ลงในถังเลย ก็ค้ำไว้ ก็ไปต้นต่อไปค่ะ แงะแบบนี้ทั้งสวนเลยนะคะ วิถีชาวสวนค่ะ ต้องทำเป็นทุกอย่างค่ะ ลูกบ้านนี้ค่ะ ไม่ลำบากนะคะ ชอบด้วยค่ะ ชอบทำงานสบายมากค่ะ ทำเป็นทุกอย่างนี่แหละค่ะ คือต้นทุนของชีวิต โตไปหรือเจออะไรที่ลำบากเราก็จะได้ไม่ท้อค่ะ เพราะว่า ไอ้ที่ลำบากลำบากอะ ถ้าลำบากตอนไม่มี มันจะท้อมาก แต่ถ้าตอนที่เรามีแหละ หรือว่าตอนที่เราไม่ได้ทุกข์อะไรนะคะ ตอนที่เราไม่ได้กังวลอะไรแล้วเราไป ลองไปลำบากนะ เนาะ มันไม่เครียดหรอกค่ะ แต่ถ้าเราได้ลำบากตอนที่เรามีอะไรมารุมเร้า หลายๆอย่าง มันทำนอกจากจะลำบากแล้วนะ มันก็ต้องเหนื่อยแล้วมันก็ต้องท้อ หรือเครียดด้วย แต่ตอนนี้คือ โอ้เหนื่อยนะคะ <laughs> แต่ตอนนี้ ถ้าเราลำบาก แล้วเราก็ไม่ได้ท้อไม่ได้อะไร มาทำแบบให้มันสนุกสนุกอะค่ะ ไปนอนแป๊บเดียวหรือไปเที่ยวไปเล่นแป๊บเดียวก็หายเหนื่อยละ ไม่เครียดด้วย กินถามว่ามันเหม็นไหม มันก็ไม่ได้เหม็นขนาดนั้น เพราะว่าเราไม่ได้หมักไว้หลายวันแล้วอีกอย่าง เราใช้ที่หยดนะคะ ก็ใช้เป็นน้ำกรด น้ำส้มอะค่ะ ซึ่งมันก็ไม่ได้เหม็นมากอะไรขนาดนั้น และอีกอย่าง กินเงินค่ะ <laughs> กินเงินค่ะ กินนี้ ดูนะคะ คนกรีดลำบากกว่านี้อีกค่ะ แป๊บเดียวได้เต็มถังละ กิโลละประมาณ30มั้งค่ะ นี่ ลูก อย่างเงี้ยเนี่ย ก็เกือบกิโลละ ก็เกือบกิโลแล้วนะคะ สวนเราก็ประมาณ20กว่า ไร่นะคะ รวมสวนนี้นะคะ สวนนี้แบบ ส่วนนี้ มันอาจจะถ่ายในกล้องมันจะเป็นต้นเล็กๆนะคะ แต่ถ้าเข้าไปใกล้ๆมันจะต้นใหญ่มากเลย พื้นที่นี่เราไม่นับรวมๆอยู่แล้วค่ะ ปลูกประมาณ 1,800 แต่กรีดจริงๆประมาณ 1,500 ค่ะ เราปลูกเผื่อนะคะ เพราะปลูกเผื่อ ต้นซ่อมต้นตายหรือว่าต้นไม่ออกน้ำหรืออะไรนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเป็นเกษตรยุคบุกเบิกค่ะ เป็นเกษตรที่แบบว่า สมัย ท่านนายกทักษิณนะคะ เป็น นายกรัฐมนตรี ตอนนั้นมันบูมมากๆเลย พ่อก็เลย ปลูกเป็นเจ้าแรก ของแถบนี้นะคะ ไม่รู้ว่า เป็นน้ำยางหรือไม่เป็น คือตอนนั้นพ่อบอกว่า ถ้ามันไม่เป็นน้ำยาง เราก็เอามาทำฟืนเผาถ่าน แกบอกอย่างเงี้ยนะคะ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เผาถ่านนะคะ เป็นอาชีพให้ลูก หมุน ต่างๆ คือพ่อแกเป็นคนที่มี mindset ดีในการคิดทำธุรกิจหรืออะไรทำล่วงหน้านะคะ เราปลูกประมาณ พื้นที่นี่ มันก็มีสูตรปลูกอยู่นะคะ แต่ตอนนั้นปลูกอยู่ที่ กะให้กรีดได้ 1,500 1,500 ต้น แต่ ปลูกประมาณกันไว้ 1,800 นะคะ แล้วก็ตายบ้าง เชื้อโรคลงรากหรือว่าอะไร ก็กรีดเราตีขึ้นทะเบียนเกษตรนะคะ 1,500 ต้นนะคะ ส่วนนี้น้องสาวกับน้องเขยเป็นคนกรีดเองนะคะ ไม่ได้จ้างนะ ไม่ได้จ้างใดๆนะคะ แล้วก็ไปทำร่วมกันเหมือนเก็บอย่างเงี้ยนะคะ เป็น อันนี้ไม่อาจจะไม่เร็วเท่ากับคนที่เขาทำประจำนะคะ วันนี้ก็ จ้าง คนมาช่วยอยู่นะคะ แต่มันเลย 5 โมงเย็นแล้วเขากลับแล้วนะคะ เพราะว่าเราจ้างตามเรทเวลา เหมือนต้นนี้ ดูลักษณะต้นใกล้ๆนะคะ นี่มือยังแบบ สองมือแบบเท่านี้นะคะ นี่ต้นกลางนะคะ กลางของสวนไม่ใช่ต้นใหญ่ที่สุดนะคะ ลักษณะมือแบบ ยังเท่านี้ยังไม่โอบไปข้างหลัง นะคะ แล้วก็ถ้วยยาง แบบนี้เลย ถ้วยยางนี่ไม่ใช่เบอร์เล็กนะคะ เบอร์ขนาดแบบเบอร์ใหญ่ใหญ่สุดของถ้วยยางแล้วนะคะ ใหญ่กว่านี้ก็ คู่ถังใบละ10 บาทอยู่ทุกนะคะ <laughs> วิธีแงะ ส่วนนี้นะคะ เอาให้ชมใหม่นะคะ ตะขอ อันนี้เขาเรียกเวลากรีดหน้ายางเขาจะกรีดหน้ายางต่ำนะคะ ปีที่แล้วกรีดหน้านี้ ปีที่แล้วเขากรีดหน้านี้นะคะ ปีนี้เขาเหยียบลงมากรีดนี่ กรีดลงมานี่นะคะแถบนี้ แล้วก็ลิ่มยาง ทางแถบอุบลเขาเรียก ลิ่มยางนะคะตัวนี้ภาคใต้ไม่รู้เรียกอะไรนะคะอันนี้เรียกลิ่มยาง เขาก็จะกรีดตวัดมาทางนี้ ให้ดูชัดๆตวัดมาทางนี้นะคะแล้วก็จะไหลลงร่องนี้ แล้วก็ไหลลงนี้นะคะ เราแทงเข้าไปตรงนี้นะคะ เห็นชัดๆไหมคะแทงเข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็ดึงมาหาตัวเอง อันนี้เป็นวิธีเอาออกที่ง่ายที่สุด แล้วก็คว่ำมันไว้ คว่ำถ้วยยาง แล้วก็ยกไป ใส่ถัง เพราะว่าเรายกถังมาไม่ได้แล้วนะคะมันหนักค่ะ ยกไม่ได้แล้วหนักมาก เดินยังไม่สุด ท้ายสวนเลยค่ะหอบแล้วค่ะ เหนียวมากเลยค่ะ